สวัสดีอีหนูทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่นเกมล่าเจอ
โอ้ ก็แท้ เขาล็อกหูตายเด้อ ขอโทษ ขอโทษ ล็อกบ่ได้
เฮิดเฮิด เป็นเยี่ยงเกิดอีหนู
โอ้ย อีหนู ถ้าเกิดผู้แก่ประมาณอายุ 100 ปีเด้
โอ้ย ผู้แก่ประมาณอายุ 100 ปี มาเบิ่งเลยจังได๋
เบิ่งได้บ่ ขนาดอันพ่อของยากูยังนึ่งข้าวเลยนี่ เบิ่งโทรศัพท์เป็นนี่บ่ได้
<coughs>
ถ้าเกิดเข้ามาฆ่ามึงไง
โอ้ ไม่เชื่อ
ถ้าเกิดมาแฮะ สวัสดีงานปีใหม่เด้อ
นานชิบหาย ตัดแป๊บหนึ่ง
โอ้ย มือเลยครับ แพ้
มา แพ้ ก็ได้
แพ้ แพ้ พ่อง
เหี้ย เชี่ยเอ้ย ในที่สุดก็ได้ ดูตัวผมอะ ดูตัวผม
โอ้ จุกได้โคนัน ต้องเกิดกูจุกได้โคนันเนี่ย
อ้อ ตบมือให้เลย เออ อยากได้ จะอิจฉาริษยา เล่นอะไรดีวะ
ก็นึกว่าอยากได้โคนัน บ่อยากได้โคนันติ
อยากได้อยู่ แต่ว่าต้องเป็นเหลี่ยม เรียกอะไรจอมโจรคิด
ทำไมอะไร ตอบโจรคิดทำไมอะไร
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ชม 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 ชม
ชม ชม ชม พอมึงมองมอง เอ๊ะ ต้องเครียดเลย เฮ้ย เฮ้ย
หันชม ชม ชม โอ้ย หนึ่ง รออีก 49 นาที
โอ้ 49 นาที
จะได้มาอีกนิดนึง โอเค ลากันแป๊บหนึ่ง
ค่อยได้ยินติมึงบ่ได้ มึงตัดคลิปอยู่บ่มันติ
จะตัดแล้วจ้า เริ่มเลย เดี๋ยวคนจะพูดว่า ง่วงนอนไม่พูดแหละ แม่ เอาใครไปดีวะ
I am บาแพท
I am จะจบ แล้วดูแบต เออเหอะ อย่าแบต
กูจุกได้ไหมแฮกเกอร์ กูจุกได้เฮ้ยหอม
แล้วแต่ดี
สวัสดีวันปี
เอา หลงเอาเพื่อนไปช่วยอีก เอ้ย หลงเอายูไปช่วยอีก เออ ไป หลงเอายูไปช่วยอีก
สวัสดีงานปี
ໂອ້ ມັນຄືໃຊ້ລັວໆເລີຍວ່າ ເອວໄຟເອີ.
ໂອ້ ໂຕ ໄດ້ແຮ ເອີ ໄດ້ແຮ.
ໄດ້ຫຍັງ?
ໄດ້ທອງແທ້.
ບາງທີກໍໄດ້ 50 ເພັດ ບາງທີກໍໄດ້ຊຸບເປີຫຼຽນນະ ເຮີ້ຍ ບາງທີກໍໄດ້ໂຕ
ຄືໄດ້ແທ້ ຕາມກູບອກບໍ່?
ກໍໄມ່ຄ່ອຍ ເຂົາສົ່ງມາໃຫ້ ໄດ້ຫຍັງ?
ນີ້ ໂອ້
ຊຸບເປີຫຼຽນນະ ແປດດາວ ເຂົາວ່າໄດ້ ເຂົາວ່າກໍໄດ້ແປດດາວ.
ໄດ້ບອກວ່າໄດ້ເຈັດດາວ.
ອັນນັ້ນວັນທີ 7 ເຈັດດາວຫຼຽນນະ ເອີ ວັນທີ 7.
ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ ອັບໃສ່ຕົວໄດ້ດີກວ່າ. ตัวนี้ไม่ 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 กูรู้ละ อัพใส่ตัวใดอะ ตัวนี้ไง อัพใส่ตัวแฮนวิเศษ ບໍ່ ຄ່ອຍອັບ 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 ເອົາ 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 ຄ່ອຍອັບ ໄປເລ່ນສະເຕັບພິເສດຕໍ່.
ເດີ ເດີ.
สวัสดีงานปีใหม่เด้อ.
ເພງມາອີກວະນະ ເອົາເຂົ້າໄປ ໃຫ້ມີເຈີມແຄ້ນ ໃຫ້ມີຫຍັງ ເດ ເພງມາອີກ ໂອ້ ເຮີ້ຍ ທຳໄມໄກ່ຫັນໄຟ
ເອົ້າ ຈຳເປັນຄລິບມາ. ແຕ່ກີ້ນະ ດ່ານລູກອັນນີ້ມັນອີຍາກກວ່ານີ້ບໍ່ຕິໂຕະ?
ດຽວ ກໍດ່ານທີ່ເທົ່າໃດ?
ດ່ານພວກນີ້ມັນອີຍາກກວ່ານີ້ກວ່າແຕ່ກີ້ນະ. ຂອງກູນະຈົກໄດ້ແປດດາວກວ່າ ໄດ້ແປດດາວທັງສອງດ່ານ. ປີງານປີໃໝ່ເດີ ແຕ່ກີ້ນະມີແຕ່ຄົນອັນນັ້ນ ອິດສາ
ມີແຕ່ຄົນຫຍັງ ອິດສາໃຫ້
ມາສເຕີເອັດແຕ່ກີ້ນະ ບໍ່ມີມາສເຕີຢູໃຫ້ນະ ເຂົ້າຊົມກູກໍ ໂອ້ ມາສເຕີເອັມ 26 ทำไมโหดจัง ได้แปดดาว กี่ตัวแล้วกูต่อไป 15 ตัว ເອົາ ຫຼາຍມາສເຕີຢູກູນະ.
ໂອ້ຍ 15 ໂຕຕິ ແລ້ວມັນນີ້ມັນເປັນ
ບໍ່ ຕັ້ງແຕ່ກູມາສເຕີເອັມ ຕັ້ງແຕ່ບໍ່ມີແປດດາວຫຼຽມພະ ໄດ້ແປດດາວ 15 ตัว โอ้ พี่ได้แค่ 12 ตัวเองเลย ມາສເຕີເອັດນະ ເອີ ຂອງກູມານີ້ກໍໄດ້ໂຕໃໝ່ກັບເຂົາເລີຍ. ມັນຕ້ອງດີອີກ
ຈະລືມ ເຂົາອີສົ່ງມາໃຫ້ເອງນະ ເຂົາສົ່ງເງິນມາໃຫ້.
ຂອງກູເຄີຍໄດ້ເງິນ 200,000 ເອົ້າ ໄດ້ເຮັດ
ເຂົາວ່າເຄີຍໄດ້ເງິນ 600,000 ດ່ານສຸດທ້າຍເດ້ ໄດ້ເງິນ 600,000 ນະ.
ร้อยพวงมาลัย ชาวเกาะเต้นรำทุกวัน เด็กๆ ก็ไปรับฟัง กินโอ้
เข้าไปในเฮือนก่อน แฮงแบตยังเหลือ 4 ขีดนึง
เข้าไปบ่ได้
เร็วๆ สถิติกู 60,000 กูเปิดละ โทษละ
โอ้ มันคือบ่ดึงบอสมันไปเด้แม่งเอ้ย ก็เก็บนักเรียนแล้วดึง แต่มันดึงบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นบอส ก็บ่เก็บนักเวทเพชรดึง พาดึงมา แล้วดึงมึงเข้าไปในโทรศัพท์นะ
โอ้ ดีเนาะ เอาตัวเข้า
เข้าไปเต็มมึง ตัวน้อยๆ จิตดิด
กลางไปขโมยสิ่งของเขา อย่างเช่นสเปรย์
จับออกมา โดดออกมาใส่โทรศัพท์เจ้าของปึ๊กแน่ มึงน่ายกไว้ ยกกัปตันมาเตอร์มงอะ ตัวนี้ <laughs> ยกก็ ยก เอาได้ถ้วยทองเนี่ย
โอ้ ได้หลุมอีก เป็นตา
อุ้ย
เฟิร์สดาคำนี้
เอาได้หนึ่งเพชรอีกแล้ว
เออ เออ ก็ได้ ดาคำนี้อีเขียนเหรอ
ฮะ
เอา 20 รูบี้นะ 20 เพชรนะ ถ้าเกิดว่ามีคนบอกมึงไปตาย มึงไปบ่
บ่ไป
ผมก็ไม่ไป
มาจะได้ไปนะ ผมว่าไปตายอะ ใครอยากตายหั่นเนาะ
เออ ใช่
อย่าบอกดิ ผีบ้าอยากตายอะ
โอ้โห ไป อย่างนี้เราก็จบคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ ไก่ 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 ไก่